สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ ที เอ็ม เค ยี่สิบแปด Channel ของเราพาท่านผู้ชมมาติดตามนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะกองถ่ายของผู้กำกับชื่อดังนะคะอาฉลองภักดีวิจิตรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเกาะติดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณอาดูนะคะไปติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ ที เอ็ม เค ยี่สิบแปด Channel ของเราพาท่านผู้ชมมาติดตามนะคะข่าวสารเกี่ยวกับกองถ่ายละครของคุณอาผู้กำกับชื่อดังนะคะคุณอาฉลองภักดีวิจิตรซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณอานะคะว่าคุณอาอาเพิ่งจะฉลองวันเกิดมาใหม่ๆนะคะขออนุญาต
อ่า ก็ผมทราบว่าโรงแรมธาราแกรนด์เป็นโรงแรมที่ทันสมัย การผมมาดูแล้วการจัดห้องจัดอะไรนี่ทันสมัยมาก เลยมาขอท่านเจ้าของธนพัฒน์ขอความกรุณาขอความร่วมมือถ่ายละคร ชื่อปล้นลอยฟ้า จะออกออกอากาศช่องเจ็ดหลังจากที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วในในช่วงที่จะมาถ่ายทำนี่คือเอ่อเปิดกองใหม่เลยหรือว่าหรือว่าหลังจาก
อ๋ออาอาถ่ายมาเป็นปีแล้ว
อ๋อค่ะคุณอาทำ
แล้วมาติดโควิดไม่ได้ถ่ายสองเดือนเนี่ยเสียหายมากนะครับ
อ๋อ
ก็เลยมาขอความกรุณาคุณธนพัฒน์ขอความร่วมมืออนุญาตให้ถ่ายทำเรื่องปล้นลอยฟ้าที่โรงแรมธาราแกรนด์ได้
ค่ะแล้วไอ้ทางทางพระเอกแล้วก็นางเอกในในกองในกองเนี่ยอ่าคุณอาเนี่ย
ฮะ
อ่าพระเอกนางเอกคู่ขวัญน่ะในกองนี่รู้สึกว่าจะเป็นพระเอกรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ครับพระเอกพระเอกใหม่ค่อนข้างจะใหม่เขาก็สวมสวมบทบาทได้ได้ได้ดีมาก
ค่ะ
เป็นตัวเอกของเรื่องชื่ออ่าสกายเรเดอร์นะครับ
ค่ะ
ก็ถ่ายทำไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะอ่า
นี่ลูกศิษย์เก่าไง
อ๋อเหรอคะ
นี่
รู้สึกว่าเห็นเห็นท่านบ่อยมากในบทบาทที่แบบบู๊บู๊บุญของหนังของคุณอา
เขาเขาร้องเพลงเพราะมาก
ใช่ไหมคะอ๋อ
อืม
ค่ะแล้ว
ยุบผมตั้งชื่อว่ายุบขาน
อ๋อยุบขานนี่ยุบขานนี้ได้ได้
เขาเขาเขา
ได้ฉายาจากคุณอาใช่ไหมคะ
เขาล้างล้างล้างวงจรทีวีมาเยอะเขาเขาไม่ค่อยสบาย
อืมค่ะแล้วแล้วคุณอาสดใสอะคะแล้วคุณอาสดใสรับบทอะไรอะคะ
ไม่หรอกครับ
<laughs> เอามาให้เกียรติ ที่ที่อาเดินทางมา ดูความเรียบร้อยความทันสมัยของโรงแรม
ค่ะ
ธาราแกรนด์นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติของช่อง ที เอ็ม เค ยี่สิบแปด Channel ค่ะ ที่ได้เข้ามาในวันนี้ก็ขอให้อ่ากองถ่ายแล้วก็ละครปล้นลอยฟ้านะคะดัง เปรี้ยงปังไปตลอดเลยนะคะคุณอา
หนูหนูมารู้จักท่านเจ้าของ
ท่านเจ้าของ
คุณพัฒนะ
ท่านเจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋อต้อง
ท่านใจดีมาก
ค่ะนะคะอ๋อท่านใจดีมากนะคะก็
ให้ความเมตตากรุณากับพวกเรา
ค่ะโอ้ถ้าสมมุติว่าอ่า ถ้าสมมุติว่า ที เอ็ม เค ยี่สิบเอ็ด Channel เนี่ยขอเข้ามาในช่วงถ่ายทำ อ่าคุณอาอนุญาตไหมคะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่ถ่ายทำละครเนี่ยคุณอาจะขออนุญาตให้มาถ่ายเก็บถ่าย
นะครับ
เล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
ก็เก็บเบื้องหลังได้
เก็บเบื้องหลังอะค่ะขออนุญาตเข้ามา
ครับแต่ว่าช่องเจ็ดยังไงเขาต้องมาอยู่แล้ว
ค่ะก็จะขออนุญาตอ่า อ่าตอนแรกออกอากาศวันไหนคะคุณอาตอนแรกวันไหนอะคะ
อ่ะ ก็ก็ ก็ยัง
on air
เอ่ออาจจะเป็นประมาณปลายปีครับ เพราะช่วงนี้จะเรายังถ่ายทำอยู่
อะไรนะ หมายความออกอากาศ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเก้า
ออกอากาศเรื่องนี้เสร็จก็เข้า คือช่องเขาต้องการมากแต่ว่าการถ่ายทำลำบาก
อืม ค่ะ
มันเกี่ยวกับโควิด
ก็ ค่ะ
ถามทีไรแล้วก็บอก ติดไม่ได้แล้วมันติด แล้วเราการถ่ายทำของผมแบบ ผมถ่ายทำแบบภาพยนตร์นะ เพราะผมทำภาพยนตร์มาก่อน
ค่ะ
ผมไม่ได้ถ่ายถ่ายทำแบบทีวี คุณก็ดูภาพ ละครที่ผมสร้างทุกเรื่องอ่ะ คุณจะดูคล้ายๆว่า ภาพยนตร์มาฉายในจอแก้ว เพราะมันสไตล์ผมอะไรแบบนั้น
ค่ะ
ถ่ายเร็วไม่ได้ บางคนก็ถ่ายฮะ วันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบซีนผมทำผมผมทำไม่ได้หรอก ผมทำสไตล์ผมถ่ายแบบภาพยนตร์เก็บความละเอียด เก็บมุมต่างๆให้คนดู เข้าใจว่าเนื้อเรื่องเดิมเนินไปยังไง แล้วก็หาฉากแปลกๆที่ให้คนได้ชม ผมต้องอยู่ได้ป่านนี้ไง
ค่ะ
ผมเจ็ดสิบสองปีเลยนะในวงการภาพยนตร์ ผมเข้าวงการตั้งแต่สองสี่เก้าสาม ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณ คิดที่กี่ปีแล้ว เจ็ดสองเจ็ดสามปีแล้วใช่ไหมเออ นั่นแหละผมทำมาตลอด แล้วก็ยืนยงอยู่ได้เพราะว่า เราสร้าง เพื่อคุณภาพ ให้ความบันเทิงแก่ประชาชน อย่างเดียว
ค่ะ
บางทีขาดทุนผมก็ต้องทำนะ เพื่อประชาชน เพื่อความสนุก แล้วก็ให้ความ บันเทิงกับประชาชนอย่างเดียว
ค่ะ
บางทีผมรู้ขาดทุนผมก็ต้องทำลงทุน ต้องลงทุนนะ
อืม
ฉากใหญ่ๆอะไรเงี้ย
แล้วละครไอ้ปล้นลอยฟ้าเนี่ยจะเป็นแนวบู๊อย่างเดียวหรือว่า
มีมีทุกแนวเลย
อ๋อมีทุกแนวใช่ไหมคะ
มีแนวแอคชั่น ชีวิต แล้วก็ มีตลกในตัว ผมเอาคนแคระมาแสดงห้าคนนะ
อ๋อค่ะ
สโนไวท์กับคนแคระสโนไวท์คือนางเอก
ค่ะ
อยู่กับคนแคระ
ค่ะ
มันก็มีตลกมีอะไรต่ออะไร แต่จะหนักไปในทางฉากแอคชั่น
แล้วแล้วแนวละครเรื่องนี้จะอ่ามีการคล้ายๆกับเอ่อสะท้อนสังคมบ้างไหมคะ
ฮะ
เหมือนกับเป็นละครที่สะท้อนสังคมมีคติมีอะไรแฝงด้วยไหมคะ
มีมันมีอยู่แล้วแหละ มีอยู่แล้วแหละ ใคร คนชั่วมันก็ต้อง ตายดับไปกับความชั่วอยู่มันอยู่ยืนยงไม่ได้หรอก
คนทำดีก็ย่อมได้ดีใช่ไหมคะ
อืม
โอเคงั้นก็กราบขอบพระคุณคุณอามากนะคะที่ให้โอกาสของ
โอเค
ที เอ็ม เค ยี่สิบแปด Channel ของเราเข้ามาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะก็พยายามที่จะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ได้เห็นแล้วก็ก็พอดีพวกพวกเราจะอยู่ในภายใต้ของสมาคมพัฒนาชนบทที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังเอ่อขาดแคลนแล้วก็ลำบากที่ต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ค่ะ ก็เลยจะเป็นสื่อตรงนี้เพื่อที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวสารตรงนี้ด้วยค่ะ
ฝาก แฟนคลับของคุณอาแล้วก็แฟนละครช่องเจ็ดติดตามผลงานของคุณอาได้ทาง ช่องเจ็ดสีนะครับ ปล้นลอยฟ้า
ค่ะ
จะ on air ประมาณปลายปลายปีครับ ขอบคุณครับ
คุณอาจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนด้วยคะเพราะว่าในทีมงานของทีม เค ยี่สิบเอ็ด Channel ของเรามีสมาชิกทั้งหมดตอนนี้นะคะประมาณ หกล้าน
ก็เป็นแฟน แฟนคลับของผม อาจติดตามมาตั้งแต่ผมสร้างภาพยนตร์ ชุดเรื่องทอง ก็ดังไปถึงต่างประเทศนะครับแล้วก็ สร้างละครโทรทัศน์ดีๆ ตอนนั้นผม ที่ดังที่สุดคืออังกอร์ภาคหนึ่งภาคสอง แล้วก็ชุมแพ เสาห้าภาคหนึ่งภาคสอง แล้วก็มา ก็มีหลายเรื่องครับ จนกระทั่ง ผมได้รับพระราชทาน เป็นศิลปินแห่งชาติ จากองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ อันอันนี้ มีมีหนังสือมาทางการนะ ว่า ทำไม ผมถึงยังไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ เพราะว่าผมอยู่เฉยๆ ความดีนั้น ย่อมกระจายไปทั่วเอง จนกระทั่ง กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม ก็มาขอประวัติผมว่า ได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง จนกระทั่ง ผมได้รับพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวเป็นศิลปินแห่งชาติ ปีสองห้าห้าหก ครับ อันนี้ก็ ผมไม่ได้วิ่งเต้นอะไรแต่ความดีนั้น ในการที่เราสร้าง ไปถึง คณะกรรมการวัฒนธรรม อยากจะให้ผมเป็นศิลปินแห่งชาติ เพราะว่าศิลปินแห่งชาติโดยมากจะได้ ได้แผนกภาพยนตร์ อย่างเดียว แต่ผม ได้สองสถานะ ผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์นี่สองสองแผนกผมได้ พอได้รับความสำเร็จมา ทั้งสองสถานะทั้งสร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ โอเคนะครับก็ขอฝาก แฟนๆที่เป็นแฟน ติดตามมาตั้งแต่แฟนภาพยนตร์จนกระทั่ง ผมมาสร้างละครโทรทัศน์ ก็มีแฟนๆติดตามเพิ่มมาอีกคือพวกเด็กๆพวกเด็กๆนี่ชอบชอบหนังแอคชั่นมาก ก็ผมมีอีกแฟนหนึ่งคือพวกเด็กๆ <laughs> ก็ดีใจครับ ก็ยังไงก็ เรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนปล้นลอยฟ้าครับ ผมสร้างมาปีกว่า ก็ได้รับ อย่างสถานที่โรงแรมธาราแกรนด์ ก็ได้รับ ความกรุณาจาก ท่านเจ้าของให้อนุญาตให้ถ่ายด้วยนะครับ
ก็
อะไรลูก
ที่นี่มีมีฉากบู๊ไหมคะที่โรงแรมธาราแกรนด์ มีบู๊แอคชั่น
ก็มีธรรมดา
ที่นี่
มีธรรมดาแต่แต่ไม่ถึงกับขั้นยิงกัน มีไล่ไล่ไล่อะไรกันเนี่ย ตามตามเพราะว่าเหลือไม่มากแล้ว
อ๋อไล่ แต่ต้องบอกเลยว่าเอ่อตั้งแต่หนังละครที่คุณอาเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้ เด็กๆขนาดเด็กๆรุ่นรุ่นรุ่นพวกหนูขึ้นมาเนี่ยรู้จักคุณอาหมดเลยค่ะ
รุ่นเด็กๆนั่งดู นั่งดูหน้าจอเลย
ชอบมากโดยเฉพาะไอ้ล่าสุดในเสาห้า
ที่ดังที่สุดคือ อังกอร์ภาคแรก
อังกอร์ ค่ะ
ทำเรตติ้งถึงสามสิบเอ็ด ไม่มีใครทำได้
ค่ะ
แล้วก็มาชุมแพ ชุมแพก็ยี่สิบแปดอะ
ค่ะ
สมัยนี้ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่า ช่องมันออกกันเยอะ ทีวี เป็นร้อยๆช่อง ฉะนั้นไอ้หนมเค้ก สปอนเซอร์หนมเค้กอันนี้มันก็ต้องแบ่งกันไป ตามสภาพ แต่ช่องเจ็ดได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณคุณอามากนะคะ